โอเคครับทุกคนนะคือตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยนะว่ามีข่าวร้ายมาบอกเลยฮะทุกคน คือข่าวร้ายเนี่ยกับเกม Pocket Incoming ของเรานี่ฮะตอนนี้คือ Pocket Incoming เนี่ยคือผมเข้าไม่ได้มาประมาณสองอาทิตย์ละ เนื่องจากว่านี่นะดูหน้าล็อกอินผมนะเฟซผมชื่อว่าธนพัฒน์ฮะทุกคนคือเป็นเฟซรองผมนะ เนี่ยทุกคนหน้าเว็บเขาระบุว่ามัน error ทุกคนคือมันเข้าไม่ได้นะแต่ผมรู้แล้วว่าทำไมมันเข้าไม่ได้เพราะว่าเฟซเก่าเนี่ยคือผมโดนแฮ็กไปฮะทุกคน ใช่มันโดนแฮ็กไปแล้วคือมันเพิ่งจะมาแสดงผลไงคือผมโดนแฮ็กไปประมาณปีกว่าละแล้วผมไปใช้เฟซที่โดนแฮ็กเนี่ย มาล็อกอินเข้าเกมนี้ได้เรื่อยๆนะแต่ตอนนี้คือพอเกมมันอัปเดตไปไกลแล้วเนี่ยมัน น่าจะอัปเดตระบบแบบว่ารักษาความปลอดภัยมั้งให้แบบล็อกอินดีขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ มันน่าจะคัดกรองแบบว่า Facebook ที่มันโดนแฮ็กไปให้ทิ้งไปประมาณนี้มั้งก็นะคือผมเข้าไม่ได้แล้วทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าผมจะเข้านะคือผมต้องไปสร้าง ไอ ดี ใหม่อ่ะทุกคนคิดดูสภาพดิ เล่นมาสองปีแล้วอ่ะเล่นสามปีแล้วดิครบรอบสามปีเล่นมาสามปีแล้วทุกคนผมจะให้ไปสร้าง ไอ ดี
ใหม่ก็ไม่ได้เนาะ
งั้นผมมีทางเลือกให้ทุกคนฮะคือทางเลือกผมตอนนี้นะก็คือหนึ่งคือให้ผมไปเล่นเกมโปเกซาก้าได้ทุกคนเพราะว่าผมจะไปโหลดโปเกซาก้ามาเล่นให้ทุกคนได้แบบย้อนวันวานไงเมื่อก่อนผมดังเพราะว่าเกมโปเกซาก้าไงทุกคน เดี๋ยวดิผมมีคลิปประมาณประมาณนี้เลยอ่ะอย่างที่สองคือให้ผมไปเล่นเกมเมกามอนอ่าก็เป็นคล้ายๆ Pocket Incoming นั่นแหละแต่ว่าเป็นเซิร์ฟของ ไทยเซิร์ฟของไทยทุกคนก็มีโอกาสเจอผมด้วยไงเดี๋ยวทำการเปิดโหวตใน YouTube ไปกันนะอืมเจอกันในชุมชนแล้วกันฮะทุกคนงั้นนี่ขอลาไปก่อนแล้วกันฮะผมแจ้งข่าวสารวันนี้นะว่า Pocket Incoming เซิร์ฟอังกฤษของเราอ่ะ เล่นไม่ได้แล้ว <laughs> ก็โดนแฮกเนาะตามสภาพว่าทุกคน login เข้าไป login จบละ